นี้เราจะมาสอนการโปร Shadow Fight นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆไปโหลดแอป ตัวนี้ครับ โหลดใน Google นะครับ ในโซนมัน ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าครับ ถ้ามีก็ไปโหลดใน Store ก็ได้ Play Store นะครับ อะไรเนี่ย เข้ามาแล้วมัน แบบนี้ครับ ก็รอมันโหลดสักครู่ครับ แล้วก็ ไป เลื่อนไปเรื่อยนะครับ ให้ไปหา Shadow Fight หา Shadow Fight นะครับ นี่ครับ จะมีอยู่นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามา แล้วมาโหลด แล้วก็จะ ขึ้นแบบนี้ครับ เนี่ยแบบนี้ครับ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็ กด เนี่ยนะ อะไรล่ะนี่ ก็ เดี๋ยว กดตัวไหนวะ ให้เพื่อนๆกดตัวนี้นะกดเข้าไป รอ แล้วมันขึ้น ให้กดตัว นี่ กดแล้ว กดตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะเป็น แบบนี้ครับ แล้ว แต่ว่าผม โหลดมาแล้วนะครับ ผม บอกแค่นี้นะครับ แต่ ผมสอนเข้าเกม พอเพื่อนๆเข้าแอปตัวนี้แล้ว เพื่อนกดตัวรูป ตัวนี้ครับ แล้วก็ มากดตัวที่ ตัวคำภาษาอังกฤษคำตรงนี้นะครับ ก็มาเข้าที่มาเลื่อนหา Shadow Fight แบบที่ผมทำไปให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ออกครับ นี่ เป็น แอปตัวนี้ครับที่ใช้ครับ แล้วก็ อยากกด subscribe แล้วก็ติดตาม ด้วยนะครับ